สวัสดีค่ะ โอ้โห เหี่ยวมากเลยต้นไม้กว่าจะได้ลงดิน ก็ตอนนี้ปลูกเสร็จไป ไปบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ใช่บ้างเราใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่าก็เหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่ ตอนนี้คุณลุงกำลัง ขุดดินออกให้ป้านะคะ นี่กระเช้าหน้าบ้านนะคะ ป้าเรียกว่ากระเช้าหน้าบ้าน ผีเสื้อก็ไม่งามเลยเนาะ เราไปช้าต้นไม้ไม่ค่อยมี มีแต่ พ่อค้าแม่ค้าไปรับเอาหมดนะคะ เหลือไว้ นิดหน่อยแต่ที่ไม่งามนะคะ เหลือไว้นิดหน่อยแต่ที่ไม่งาม และทีนี้ก็มีชนิดนี้มา เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า เวอร์บิน่า อืม เวอร์บิน่า เพราะว่าผีเสื้อได้ไม่พอนะคะ ก็เลยเอาชนิดนี้มาใส่กระเช้าทางด้านนี้แทนนะคะ โอ้ มาดูมาดู อ่า คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว สีชมพูอมแดง สีชมพูอมแดง อมแดงแจ่มแจ๋วมากๆเลยจ้า นี่นี่นี่ ป้าเอาสีชมพูไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาสีแดงไว้รอบนอก มันก็เลยเป็นสีชมพูอมแดงจ้า ให้เห็นใกล้ๆเนาะ อ่า แต่ว่ากุหลาบปลูกไม่ทันนะคะ วันนี้กุหลาบปลูกไม่ทัน เพราะว่า ค่ำแล้วนะคะ มืด เดี๋ยวมันก็จะไม่มีแสงสว่างแล้ว แล้วน้ำพุก็นี่เลย น้ำพุก็พุ่งสวยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ไม้แขวน ความจริงป้าว่าจะเอาไปใส่ศาลาพักใจตรงโน้น ก็เลยเอามาไว้ที่เดิมก่อนนะคะ ถ้าถ้าเอาไปใส่ศาลาเนาะ เวลารดน้ำศาลาก็จะเปียกชื้น เวลาไปนั่งมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ นี่ป้าก็เลยให้คุณลุงเอามาแขวนที่เดิมนะคะ ที่ดอกเห็ดหรือ จานบินของป้านี่แหละ ก็สวยอยู่นะคะ บริบทมุมนี้ก็จะสวย เนาะ อืม บริบทมุมนี้ก็คือมันอยู่ใกล้ๆน้ำตกนี่เองนะจ๊ะ น้ำพุ น้ำพุ อยู่ใกล้ๆน้ำพุยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เรียบร้อย แต่ก็สวยอยู่เนาะ ก็สวยอยู่จ้า เดี๋ยวปลูกผีเสื้อกระเช้าหน้าบ้าน สักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็คงจะไปธุระก่อน ไปภาระธุระก่อนเนาะ อืม เดินดูซอยนี้ก็จะมี อ่า ต้นไม้ไปลงบ้าง อันนี้ก็บลูนะคะ ได้มากระถางหนึ่ง <laughs> ได้มาไม่เยอะนะคะ ป้าก็ปลูกใส่กระถางไว้ด้วยกันตรงนี้บลูซันเวียนะคะ ไส้ไก่ก็ได้ไม่เยอะเนาะได้ไม่เยอะได้นิดหน่อยสำหรับไส้ไก่ ป้าก็เลยเอามาไว้ด้วยกันกับ hollyhock นะคะ hollyhock เนี่ยเวลาที่เขาจะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมคออ่อนคอพับจังเลย คือเหี่ยวนะคะ เหี่ยวมาก ก็โดนแดดด้วยที่เรามา hollyhock ตอนแรกอยู่ที่นู่นมันก็ยังไม่เหี่ยวขนาดนี้นะเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคออ่อนคอพับหวังว่าพรุ่งนี้จะเงยหน้านะจ๊ะสำหรับ hollyhock ที่ดอกเขาก็จะเป็นสีชมพูสวยงามมาก แต่ว่าพันธุ์นี้ป้าไม่รู้นะว่าจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ อาจจะเป็นสีขาวหรือสีอื่นก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ว้าว ได้แล้วก็มีดอกไม้ สีสดใสสวยงามอยู่ตรงนี้ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีดอกเข็มใหญ่ด้วย สีชมพู แล้วก็จะมีดอกเอ่อเฟื่องฟ้า
ลงได้ก่อน
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้กุหลาบก็จะลงกระถางแถวๆนี้แล้วจ้า ป้าก็จะไปปลูก ไอ้นั่นนะคุณลุง ที่ว่าพั่วอยู่ไสพั่วสม
ซื้อมาใส่ทางหางว่างไว้อย่างนี้
คุณลุงบอกว่าอยู่บนนี้อยู่บนนี้อ่ะ
นั่นนั่นเนี่ย
นี่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะปลูก ผีเสื้อ คุณลุงจัดช่องไฟเลย มันมีไม่เยอะ
คน
จัดช่องไฟให้เลย สู้ๆป้าเจี๊ยบนี่อาวุธยุทโธปกรณ์จ้า มีไม่เยอะ
อืม
ถึงไหมคุณลุง
อืม พอดีแล้วตอนว่างไป
คุณลุงเอาไอ้นั่นออกไปไปปลูกทางนู้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ที่นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเลย ดินออกเอาดินไปทางไหนกูขุดมันก็
โอ้โห มีไม่เยอะก็ต้องเออทำช่องไฟให้ห่างหน่อยเนาะ โอ้โห มีไม่เยอะ แถมยังต้นไม่งามอีกด้วย ก็เลยเอามาเท่าที่เอามาได้ก่อน อย่างน้อยกระเช้าตรงนี้ที่ป้าเรียกว่ากระเช้าหน้าบ้านจะต้องได้มีดอกไม้นะ ปกติแล้วทุกปีก็จะเล่นผีเสื้อนะคะ ตรงนี้แต่ปีนี้ผีเสื้อไม่มีเลย เข้าไปหมดแล้ว ที่ไหนๆเขาก็จะจัดงานกัน ก็มาขนไปเป็นรถๆเลย เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่ก็ทางโรงเรียนก็สั่ง ทางที่เขาจัดงานเขาก็สั่งเนาะเยอะๆเลย ของเราก็เลยไปไม่ทันซะงั้น ถ้าไม่ทันก็เอาเท่าที่มี พอได้ประดับประดาสวยงามอย่างน้อยคริสต์มาสและก็ปีใหม่ก็ต้องมีดอกไม้สวยงามใช่ไหม อากาศหนาวนะคะ เมื่ออากาศหนาวมีลมหนาวมันก็ต้องมีดอกไม้งาม มันจึงจะ น่าชื่นใจเนาะมันจึงจะชื่นใจจึงจะมีความสุขสวยงาม บ้านสวยด้วยมือเรา นี่ บ้านสวยด้วยมือเรานะคะ ยกก็ได้เด้อปะเปียกขันสินักฟัน อันนี้ก็ดีหน่อยนะ ที่มันไม่ได้ปลูกยากเหมือนบางชนิดเนาะ ก็แค่จับวางจับวาง เอาดินออกแล้วก็เอาดินกลบเท่านั้นเอง นะคะ แต่สำหรับเอ่อเวอร์บีน่านั้นป้าก็ยังไม่เคยใช้เนาะ ยังไม่เคยปลูกชนิดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะงามไหม แต่เอามาแทนผีเสื้อนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่พอนะคะ มีไม่พอ มีอยู่ร้านเดียวแล้วก็ หมดแล้ว ได้ข้อมูลมาก็คือว่าเขามาเหมาไปเยอะมากๆเลย ยุง พอ รถขนมาจาก ทาง อะไรอะจังหวัดเลยไหม แล้วก็ทางไหนที่เขาปลูกขายเป็นขายส่งแหละ เขาก็เอามาส่งที่ พื้นที่ที่เขารับตรงนั้นน่ะ แล้วทีนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็ไปรับ